หลังคาโทรมแล้วครับ เข้าปีที่สอง ทำเองใช้เองครับ ผานก็สองผาน ไถไร่ครับ ไถสวน หรือจะปั่นน้ำ อเนกประสงค์ครับ ไถเล็กเดินตาม เป็นนั่งขับ ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่เล็กคอร์ดครับ ผ่านมาหนึ่งฝนแล้วครับ นี่จะเข้าฝนที่สอง ทำแบบ ประหยัดประหยัดดัดแปลงครับ แต่ก็ หมดไปหลายตังค์เหมือนกัน ของมาลัยก็ซื้อถูกๆครับ มาดัดแปลง สนใจก็กด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ